สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิว
สวัสดีค่ะค่ะ
seiyashop ค่ะ
seiyashop ส่งอะไรมาอีกแล้ว
ส่งของมาให้
มี2กล่องเอากล่องไหนก่อนคะลูก
คุยความมา
เอากล่องไหนคะ
ตรงนี้ก่อนเลยค่ะมาค่ะ
กล่องเล็ก
ขอกรรไกรหน่อยค่ะเด็กจิ๋วทำให้ค่ะ
แค่ตรงนี้นิดเดียวลูก ชึบแม่ผ่าให้เปิดออกมาแทนแทน
สกุชชี่อีกแล้ว
รูปอะไรอะคะ
นี่น่ารักมากเลยค่ะ
มี 2ตัวกับอีก1ขนมปังค่ะ
มันคล้ายๆเป็นแมวไหมคะ
ฮะตัวอะไรอะ
เป็นแมวมั่นใจ
แมวเหรอ ป๊าดูสิคะแม่ไม่แน่ใจนี่ทางที่ดีเอาออกมาจากถุงดีกว่าเพราะว่าเอาอยู่ในถุงแล้วจะดูไม่ค่อยออกค่ะ
แมว
แกะดีๆแกะดีๆจะได้เก็บถุงไว้ใช้ในคราวต่อไปค่ะ ชิเวง อ๋อแมวจริงๆด้วยอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเขาเขียนข้างหลังว่า ข้างหน้าก็มีนี่ <laughs> Robo Cat
ยี่ห้ออะไรคะ
ไอ้ไม่ใช่ Robo Ball Ball อ่ะแม่ก็งง Ball Ball Cat ยี่ห้อเหรอ Popular Boxes Hong Kong
หืม
Design by Toys Box Shop and Decomi ไม่รู้จักอ่ะ
หืม
ยี่ห้อ Popular เหรอคะ อ่ะก็คือว่าเขาเขียนว่า ball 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 cat ข้างล่างเขียนว่า Popular นี่เป็นขนมปังค่ะเดี๋ยวต้องแกะเอามาดูรายละเอียดก่อน
ต้องแบบว่าตั้งใจ
อ้าว เดี๋ยวอ่ะงงไปหมดละเยอะมากเลยค่ะเอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อันนี้โอ้โหอันนี้หลายสิ่งค่ะดูสิคะ
ดูดิคะจับลงไปยุบเลยอะค่ะ เคมูลองจับตรงไปหูข้างนี้สิคะไม่ใช่ค่ะข้างนี้
<laughs> แบนแตดอันนี้เป็นหูยังกะว่าไปซื้อเค้กมา ถุงก็เป็นถุงเหมือนแบบถุงขนมเค้กอะค่ะแต่มันน่าจะขาดง่ายอยู่เนาะ
โอ้โห เหมือนจริงนะ เฮ้ยวันนี้ตัวนี้ได้ไปรับนอนกับหนูแน่นอนค่ะ
มี จริงเหรอเอาอีกแล้วเหรอคะมี3ชิ้น3รสแล้วก็โอ้
<laughs>
ไม่มีกลิ่นค่ะดีค่ะอันนี้ไม่มีกลิ่นค่ะอันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นค่ะดีค่ะเซย่าส่งสกุชชี่เฮาส์
โห ขนมปังอันใหญ่ แบรนด์
แบน
Delicious
ดีลิเชียสเลโอเอล
นะ
Slow <laughs> slow เอวอะไร
สโลเวล
ไหน
สโลเวล
slower
slower
slower แปลว่า slow กว่า slow กว่า
เอา รีวิวไหนก่อนดีครับเด็ก
slow
slower
จิ๋ว
แมวจะมีทั้งหมด2ตัวที่เขาส่งมาคือ
เฮ้ยนุ่ม
แมวเทากับแมวเหลืองนะคะ
แมว
เอาไปนี้ค่ะบนไม่หยิบแมวนางกวักมาเลยค่ะแมวนางกวัก
พิจารณา
แมวแมว
หอมไหมคะมีกลิ่นไหมคะ กลิ่นเหมือนขนมปังอะค่ะ
ของอันเหมือนกินเหมือนกันนะ
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
กลิ่นไม่เหมือนแต่ไปกินออกขนมเหมือนกัน แต่กลิ่นไม่เหมือนกันอันไหนเหมือนเป็นขนมอะไรลูก
เด็กจิ๋วว่าเด็กจิ๋วชอบตัวนี้
อันนี้นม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 เนยเนย
อันนี้เด็กจิ๋วว่าเด็กจิ๋วชอบอันนี้มากกว่าอันนี้
อันนี้ก็ นมนมแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะคะมีกลิ่นขนมแต่เป็นขนมที่แตกต่างกันค่ะ
หนูชอบตัวอันนี้มากกว่าค่ะนมนมเนยเนยค่ะแต่เนี้ย
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ตั้งชื่อเลยค่ะ
เทาลี่ตัวนี้ชื่อ เหลืองลี่
<laughs>
เทาลี่กับเหลืองลี่คุณแม่จะดูที่ซองว่ามันมีเขียนชื่อไหมมันก็จะเขียนว่า ball ball cat เฉยๆอะค่ะ popular ไม่มีชื่อนะคะเป็นแมวที่อยู่ใน circus อะเป็นเขาเรียกอะไรคณะละครสัตว์ใช่ไหมเพราะว่าฉากในถุงเนี่ยก็เป็นรูป circus อะ
อ๋อกำลังเลี้ยงลูกบอลอยู่เหรอ
เขากำลังเลี้ยงลูกบอลเล่นแด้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 อย่างงี้ไงลูกเห็นไหมตาเป็นดาวด้วยค่ะ
อืม
ตาเป็นดาวเห็นไหม ความนุ่มนี่มาก
โหความนุ่มดีมาก
มีความนุ่มสูงมากค่ะ
แองจี้โล
เดี๋ยว
มา
ความนุ่มของแมวเราก็ต้องเทียบกับแมวด้วยกันป๊าป๊าบอกว่าให้เทียบกับแมวอุ๊ย
Happy Channel เฮ้ย
โอ๊ยเหมือนอันนี้จะนิ่มกว่า
เฮ้ย เหมือนอันนี้จะนิ่มกว่า
พี่แมวกวักนี่นุ่มกว่าค่ะ
นุ่มกว่า
อ้าว
เพียงคุณแม่หยิบมาจิกไปนิดนึงมันก็ยุบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเทียบกับ i-Bloom ที่ล็อตล่าสุดที่เราได้มาแล้วเราก็พูดว่าเขานิ่มมากเลยคือสับปะรดที่แม่ชื่นชอบ อุ๊ย
โหสับปะรดนิ่มกว่า
สับปะรดนิ่มกว่า
อ้าวเหรอ
PPIP
หูสับปะรด love love หอม ชอบมากเลยนะแม่ว่ามันน่าจะนิ่มพอกับพวกเพนกวินของ i-Bloom อะค่ะ
อ๋อ
น่าจะพอกันเลยนะ
โอ้ยตัวนี้
อู้ไม่
โอ
เพน้กวินแข็งกว่าหน่อยแน่นกว่าไม่ใช่แข็งแน่นกว่า
แพงกิน
อันนี้นิ่มกว่านิดนึง
เฮ้ยแต่สับปะรดอะชนะโลกเลยนะคะ
อันนี้เหมือนเป็นอะไรที่อยู่ระหว่างกลางค่ะ
ไหนเรียงความนุ่มไหมคะความนุ่ม
เรียงความนุ่มนิ่ม
ความนิ่มเป็นแบบนี้นะ
นิ่มสุด เรียงมาอย่างนี้ค่ะ
แต่
ความนิ่มนะคะเรียง
อ๋อ
ขอความสโลว์นะคะ
มา พรึง ก็สโลอยู่นะคะสโลอยู่สโลใช้ได้ค่ะ
โอ้โห
ทำไมตัวนี้อ๋อน้องพิมมันจะบีบเบากว่าแม่ไหม อันนี้ขึ้นมาพร้อมกับกวินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ขึ้นนะคะ
แต่อันนี้ ขึ้นช้ามากอันนี้ช้าที่สุดซ้ำ อุ้ยอันนี้หูบี้หูบี้ตายแล้วพิมพ์อุ้ยกวินอย่าความกวินเต็มแล้วค่ะกวินเต็มไปละ สองอันนี้เต็มตามอ๋อนี่ก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันนะคะเนี่ย
แต่อันนี้โอ้อันนี้แอบช้านี่ไงอันนี้โอเคเต็มละ1 2 3
อุ้ยหวยอีกแล้ว
Pineapple slow มาก
โห pineapple ชนะเลิศทุกอย่างทุกสิ่ง
หอมด้วย
แมวอ่ะไม่ slow ค่ะ
แต่แมวมีความน่ารักนะคะใครที่เป็นสาวกทาสแมวก็อาจจะชื่นชอบ
แต่แมวก็มีความน่ารัก
นะมีทาสแมวด้วยเหรอ
ฮะ
อ่ะ ป้ารู้จัก wording นี้เหรอคะ
ไม่รู้จักค่ะ
ก็คนที่เขารักแมวอ่ะเขาใช้คำว่าเป็นทาสแมวไง
โอ้โห PPAP ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
เหรอ
ยังไม่ขึ้นเลยค่ะเนี่ย
เออดูดิ PPP ดูเขาทำ
<laughs> ถามมาก
<laughs>
แมวน้อยเทาลี่กับเหลืองลี่ใช่ไหม
โดด เฮาลี่กับเหลืองลี่
วันนี้เทาลี่กับเหลืองลี่จะได้ไปนอนในห้องนอนของเราค่ะ